ลาเด้อสาธุนะครับที่สำคัญให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับรวยขนาดใดแต่สุขภาพบ่แข็งแรงนะครับเที่ยวเขาตุ้งโรงพยาบาลกับบ่ไหวนี่เนาะมิฉะนั้นทั้งรวยทั้งสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทางหมอลำซิ่งเฮาขอบคุณเครื่องเสียงดังม้วนๆขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวคนสวยครับผมครับผมครับขอบคุณทางเจ้าภาพนอนไอเสียงอึ้งเพิ่นบ่ได้แก่ครับไปเด้อเที่ยวหน้าเด้อจัดผัวเก่าแทนเด้อแต่นี่ก็งมเศร้าใส่กันอยู่ครับ <laughs> สุดยอดรอบหน้าเด้อสอนมารับใส่ไม่นะครับสำหรับงานเพลงนอนไอเสียงอึ้งนะครับผมปาดอัลบั้มเก่าๆเราก็ยังจำได้ที่นั่นไอไส้นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณบ้านหลังใหม่ด้วยนะครับอยู่แล้วขอให้มีความสุขครับอยู่แล้วขอให้รวยนะครับผมพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับมื้อนี้สอนกับ ขอ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับพ่อนาคนะครับผมทั้งสองนะครับดีอกดีใจบุญหลายสายเงาจะได้มาพ้อกันนะครับเอาขอเสียงปรบมือให้เจ้าภาพเพิ่นแห้งแน่ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม ของานเพลงผัวเก้าพนอาจารย์ <laughs> อาจารย์คอยเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่ <laughs> ครับเอามาสู่เฮาอาจารย์สู้ๆขอบคุณหลายๆครับโอ้ยเดียวดีใจครับน่ารักมากน้องๆก็ได้นะครับผมขอบคุณครับ เป็นน้ำโทษสายไฟเด้อ <laughs> อย่าโทษพี่สอน ผัวเก่าพิเศษให้กับเมียใหม่นะฮะ <laughs> เอาสดๆเลยครับทีมงานจากดนตรีนะครับ หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่อยากให้เจ้าได้หาได้หู อายยังคิดถึง หมื่นเหตุผลที่เดินจากมา เสียน้ำตาวันก้าวจากไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ เสียเทียมเสียป้า หากว่าบุญของอายยังมี หากชาตินี้ได้พบ หน้าอยากกระซิบข้างหูเจ้าว่า อายยังคือ เก่า ผัวเก่าคนนี้นั้นทุกวันยังคือหอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคน นี้นะ ยังอยากหวนมาเคียงกายขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา หากว่าเจ้าบ่ทันมีภัย หากว่าเจ้ายังหายใจ อยู่ให้ตัวเจ้าได้หับได้หู ว่าอายขอโทษ ที่ผ่านมาบ่ได้ดูแล บ่ได้เทคแค่กินแต่เหล้าเมาแต่ยา สุดท้ายอ้ายก็กลายเป็นผัวเก่า งานเพลงอัลบั้มชุดที่เจ็ดนะครับเพลงนี้นี่อยู่ในชุดที่เจ็ดครับพี่น้องแต่แต่สมัยเป็นอัลบั้มสิบกว่าปีแล้วนี่เพลงนี้ก็ได้พี่น้องยังจำได้ยังขอเข้ามาขอบคุณหลายๆ ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคืดหอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคนนี้ นะ ยังอยากคนมาเคียงกายขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา หากว่าเจ้าบ่ทันมีภัย หากว่าเจ้ายังหายใจ อยู่ให้ตัวเจ้าได้หับได้หู ว่าอายขอโทษ ผัวเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคือทอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคนนี้นะ ยังอยากหวนมาเคียงกายขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้ มีน้ำตา ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเงินรางวัลเสียงปรบมือครับงานเพลงผัวเก่านะครับขอเขามาสอนจัดให้นะครับ โชคดีอยู่นะครับผมอาจารย์ผลิตได้อยู่นะครับขอบคุณทั้งทีมงานน้องๆอาจารย์นักดนตรีนะครับขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้ได้พึ่งผ้าใสไพ่พึ่งอยู่ในมือ <laughs> ฮะ <laughs> สุดยอดสุดยอดโอ้ยว่าพ่อหนากันโดนเลยดินี่ <laughs> เออยังหลุมรอคือเก่าอยู่นี่นะครับเคยเล่นเคยเล่นให้อยู่นะครับน้องก็เลยจำได้สิเด้นะครับอืมแต่พอได้ซ้อมใช้กันเด้ครับผมผู้บริเรียนบาทโอ้ย ยังก็เฮ้อ อายคนขายแรง เงินแบงค์บ่แกนกระเป๋า มีแต่เหรียญบาทเก่าๆหยอกกันกองแกงกองแกง เที่ยวจีบสาวใด สุดท้ายคือพายคู่แข่ง สาเหตุย้อนกระเป๋าแห้ง หัวใจจึงแลงคนแลง สำเนียงได้เนาะติดไปก่อนเด้อนะครับพี่ตูนอาจารย์ผมแน่เห็นว่ากระดาษนะครับ <laughs> เอาไปเลยช่วงสุดท้ายกันแล้วกันครับผม งานคอลัมน์แก่งเลิงจานสังหารใจนะครับ มักสาวใส่ยีนแล้วก็เอิ่นสร้างน้องครับอาจารย์อืม